สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทัวร์ลงบี้เดอะสกาล้อเลียนดาวติ๊กต็อกม.ปลายสมควรแล้วเหรอโลกออนไลน์มีดราม่าไม่เว้นวันล่าสุดรอบนี้ถึงคราวของบี้เดอะสกายูทูบเบอร์สายตลกชื่อดังหลังเจ้าตัวทำคลิปวิดีโอล้อเลียนดาวติ๊กต็อกคนหนึ่งซึ่งชอบทำคอนเทนต์รับประทานอาหารโชว์ความสดใสน่ารักสไตล์เด็กมัธยมปลายโดยมีดราม่าเกิดขึ้นเพราะเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนพิษคำพูดจากชาวเน็ตจากการที่เธอแค่ชอบกินอาหารไปพร้อมกับยิ้มให้กล้องการที่บี้เดอะสกาทำคอนเทนต์ล้อเลียนทำให้ชาวเน็ตมองว่าเป็นการสุมไฟและเพิ่มช่องว่างให้น้องโดนรุมด่ามากขึ้นกระแสวิจารณ์รุนแรงจนแฮชแท็กบี้เดอะสกาติดเทรนด์ทวิตเตอร์และคาดว่าต้นทางคลิปวิดีโอที่ลงภายในช่องก็คงไม่ต่างกันไม่นานบี้เดอะสกาก็แถลงขอโทษผ่านทางโพสต์และลบคลิปวิดีโอดังกล่าวไปแต่ชาวเน็ตก็ไม่จบง่ายๆบางคนมองว่าทำเป็นคลิปวิดีโอล้อเลียนได้แต่ทำไมตอนขอโทษถึงออกมาเป็นแค่ข้อความแต่กระนั้นคนที่เห็นด้วยกับบี้เดอะสกาก็มีไม่น้อยเช่นกันบางคนก็ตอบโต้ชาวเน็ตที่เข้ามารุมสาปบี้เดอะสกาว่าคิดมากเขาก็แค่ทำคลิปล้อเลียนเพราะน้องน่ารักไม่เห็นมีอะไรอีกฝั่งก็เลยสวนกลับว่าแค่คำว่าล้อเลียนก็ไม่ควรแล้วน้องที่โดนดราม่าก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรส่วนบี้เดอะสกาก็รับผิดชอบด้วยการขอโทษและลบคลิปวิดีโอไปนั่นเองซึ่งอย่างไรก็ตามไม่ควรมีใครโดนคำพูดเชิงเกลียดชังทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำความเดือดร้อนหรือทำผิดต่อผู้อื่นโดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและกำลังอยู่ในช่วงค้นหาของความเป็นตัวเองขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ